หนุ่มกลับบ้านทีไรรู้สึกต้องมนต์เลยลองอึแบบไม่กดชักโครกเช้ามาอึหายไปสงสัยแฟนสาวอาจจะเป็นกระสือข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะซึ่งเขาได้โพสต์แบบไม่ระบุตัวตนนะคะเพื่อขอคำแนะนำจากชาวเน็ตชายหนุ่มรายนี้เขาเล่าค่ะว่าเขาสงสัยว่าแฟนสาวของตนเองเป็นกระสือมาโดยตลอดนะคะเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังต้องมนต์สะกดจากอะไรบางอย่างเนื่องจากเวลาที่เขากลับถึงบ้านทีไรเขาจะรู้สึกง่วงและอยากนอนตลอดเวลาแม้ว่าวันไหนเขาจะมีอารมณ์อยากจะกุ๊กกิ๊กกับแฟนแต่พอขึ้นเตียงก็ทนไม่ไหวค่ะต้องขอนอนหลับทันทีและเขาเคยกึ่งหลับกึ่งตื่นขึ้นมากลางดึกเห็นภาพแฟนนอนไม่มีหัวพอเช้ามาปากแฟนจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นอุจจาระวันหนึ่งหนุ่มรายนี้จึงทำการทดลองโดยการถ่ายหนักไว้แล้วไม่กดน้ำเช้ามาอุจจาระหายไปแล้วนะคะอาการแบบนี้แฟนของเขาเป็นกระสือกินอุจจาระหรือเปล่าทำเอาโพสต์ของชายหนุ่มคนนี้กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลทันทีค่ะมีคนเข้ามาแชร์และเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามนะคะส่วนใหญ่เข้ามาขำขันกับโพสต์นี้ค่ะบางคนก็เข้ามาให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรื่องกลิ่นปากของแฟนก็เป็นเรื่องธรรมชาติส่วนเรื่องอึแฟนอาจจะตื่นมาเห็นแล้วกดชักโครกให้ก็ได้บางก็บอกว่าสงสัยแฟนที่โดนวิจารณ์แรงเรื่องกลิ่นปากถ้ามันเหม็นมากก็ควรบอกเจ้าตัวเผื่อมีอะไรผิดปกติเขาจะได้รักษาทันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ